ท่านหญิง ท่าน ทำไมถึงหน้าแดงล่ะ
เออ คงเป็นเพราะ ลมพัดแรงไปมั้ง
อ๋อ
มาอยู่ใกล้ข้าขนาดนี้ทำไมอ่ะ
ข้า ไม่มีที่ให้ถอยอีกแล้ว
นึกไม่ถึงว่าท่านจะอยู่ได้ถึงตอนนี้
อ๋อ โชคดีที่ไม่ได้เจอกับท่านหญิงก็เลยรอดมาถึงตอนนี้
แล้วตอนนี้เจอข้าแล้วจะโชคดีหรือโชคร้ายดีล่ะ
ข้
รับเล่นงานเหรอ
าจะเล่นงานหัวๆได้ยังไง
เฮ้ย อะไรกันเนี่ย ทำไมการต่อสู้ถึงไม่คืบหน้าเลยล่ะ
นี่หูหยิน ไม่ใช่ว่าหัวทนไม่ได้ที่ท่านปัวแพ้หรอกนะ
เจอกับปันหัว เฉิงอันปัวคงถูกคัดออกแน่เลย
เพื่อศักดิ์ศรีของต้าเยี่ยข้าเชื่อว่าเฉิงอันปัวต้องชนะ
ข้ากลับคิดว่าพวกเขากำลังนั่งพลอดรักและจูจีกันมากกว่า จะสนใจการแข่งขันทำไม พี่หญิง อย่าไปฟังนางเลยค่ะตอนนี้องค์ชายอาเคอร์ฉีชื่นชอบปันหัวเกรงว่าต้องแต่งงานในไม่ช้านี่แหละ
หรือว่าท่านพี่ข้าจะหลงไหลในความหล่อจนถอนตัวไม่ขึ้น
ท่าน เรียกข้าว่ายังไงนะ
หัว ข้าขอเรียกท่านเช่นนี้ จะได้ไหม
ก็ต้อง เรียกได้สิ แต่จู่ๆท่านปัวเรียกข้าแบบนี้เลยไม่คุ้นสักเท่าไหร่ อะไรกันเนี่ย จู่ๆก็มากุมมือข้าแถมเรียกหัวหัว เฮ้ย การแข่งขันยังไม่จบท่านปัวข้าว่าเราแยกกันตรงนี้ดีกว่า
หัว อย่าว่าข้าหยาบคาย
เฮ้ยข้าไม่ยอมรับกำลังเคลิ้ม
อย่าโกรธข้าเลยนะข้าทำทุกอย่างเพื่อต้าเยี่ย
เฮ้ย
หัว
เฮ้ย อาคาฉี ท่านแพ้แล้ว
หัว
ท่านปัวตอนนี้ข้าไม่โกรธแล้ว
ท่านหญิงเราชนะแล้ว ข้าแพ้ให้กับผู้หญิงของข้าได้อยู่แล้ว
ยินดีด้วยยินดีด้วยสนุกด้วย เยี่ยมลุ้นแทบตาย เต้นมา เก่งเก่งเก่งแหวนเราเก่ง
ยินดีด้วย
ฉลาด ขอยินดีกับผู้ชนะในการแข่งขันล่าสัตว์ดุเดือดในรอบแรกแคว้นอ้ายปัวขององค์ชายเคอฉีเป็นผู้มีชัย
ยินดีด้วยยินดี เกียรตินี้มอบให้ท่านหญิงฝูเลอร์แห่งต้าเยี่ย ถ้าไม่ได้นางร่วมแรงร่วมใจข้าคงไม่ได้รับชัยชนะ ดังนั้นเกียรติยศในครั้งนี้ควรเป็นของต้าเยี่ยและแคว้นสัมพันธมิตรทั้งหมด
โอ้
พูดได้ถูกต้อง เด็กๆมอบเหล้าปันหัวให้กับองค์ชายอาเคอฉี พร้อมทั้งทองคำอีก100 ตำลึง
ขอบพระทัยฝ่าบาท
ขอบพระทัย
อยากได้บ้าง จอกทองคำ งานนี้ไม่ได้หัวหัวกลุ่มแคว้นสัมพันธมิตรคงไม่ชนะหรอก
ถูกปันหัวแย่งความเด่นอีกแล้ว แม้แต่ฝีมือของเต็กเท้าสือยังสู้นางไม่ได้เหรอ
ชื่นใจ
พี่ข้าเป็นแม่ทัพอันดับหนึ่งปันหัวจะเทียบได้อย่างไร คงใช้อุบายชั่วร้ายอะไรอีกแน่
แพ้ก็คือแพ้ ยังจะมาพูดอยู่ได้
ท่านพี่ ทองคำ100 ตำลึงเนี่ยจะเอาไปทำอะไรเหรอ
อยากได้เหรอ ช่วยข้าอย่างสิ
อ๋อฮะ
ได้ยินใช่ไหม
เข้าใจ
แต่เท้าของเตรียมพร้อมแล้ว
ดี พอจบงานฉลองของฮ่องเต้แล้วก็ส่งของไปได้เลย
ครับ
ท่านหญิง ทำยังไงท่านถึงจะยอมเปลี่ยนใจ
เห็นแก่ที่ท่านเป็นคนเปิดเผยข้าจะแนะนำอะไรให้ท่านสักอย่างหนึ่งนะ องค์ชายลองคิดอีกทีไหมไม่ชอบสือเฟยเซียนเหรอ
ไม่ท่านหญิงคนที่ข้าชอบคือท่านไม่ใช่สือเฟยเซียน
ได้ถ้างั้นข้าจะบอกตรงๆในใจข้ามีคนอื่นแล้วก็เลยเป็นไปไม่ได้
ท่านหญิงตรงดีข้าชอบนัก เช่นนั้น มาสาบานเป็นพี่น้องกัน
สาบานงั้นเหรอ
น้องหญิง ดาบทองนี่พี่ใหญ่พกติดตัวตลอดถือเป็นเครื่องหมายในการสาบานของเรา
ฮะ แต่ตอนนี้ในตัวข้าไม่มีอะไรที่เหมาะจะมอบให้ท่านเลย
ไม่ต้องให้แค่น้องหญิงเรียกพี่ใหญ่ก็มีค่ามากกว่าเงินทอง
แล้วพี่ใหญ่จะกลับแคว้นเมื่อไหร่
พี่ใหญ่ยังไม่อยากรีบกลับเท่าไหร่อยากจะเที่ยวในเมืองหลวงแคว้นต้าเยี่ยสักครั้ง
ดีเลย สถานที่กินดื่มในเมืองหลวงต้าเยี่ยไม่มีที่ข้าไม่รู้พี่ใหญ่หาเวลามาเถอะข้าจะพาเที่ยวเอง
ยอดเลย
ใครช่างบังอาจกล้าแตะต้องรถม้าของท่าน
ท่านปัวรถม้าของท่านพังได้ยังไงอ่ะ น่าเสียดายที่รถม้าของข้าเต็มแล้วคงส่งท่านกลับจวนไม่ได้
ขอบคุณที่ท่านหญิงเป็นห่วงข้าน้อยจะรีบเรียกคนมาซ่อม
นี่ยังซ่อมได้อีกเหรอเนี่ยแดดแรงขนาดนี้เดี๋ยวก็เป็นลมไปแล้ว นี่ รถม้าซ่อมได้หรือเปล่า
ฮะ ขาดสองอย่างนี้ไปรับรองซ่อมไม่ได้แน่
เฮ้ยเจ้าโถสารนี่ไปพังรถม้าเขาทำไม
ก็ท่านพี่บอกให้ข้าทำอ่ะ
ใครใช้เขาใช้แผนชายงามมาเล่นงานข้าล่ะ
ท่านหญิง ไม่ทราบว่าท่านพอมีร่มให้ยืมหรือไม่
คือ
มีรอเดี๋ยว ร่มของข้าถ้าท่านปัวไม่รังเกียจเอาของข้าไปได้ ร่มงามคู่คนงามเหมาะสมยิ่งนะ
หากข้าใช้ร่มของท่านได้ต้องเป็นคนแรกในเมืองหลวง
แสบนักนะพี่
เจ้านี่นะ
คุณชายข้าก็มีร่มจะเปลี่ยนกันไหม
ไม่ต้อง ร่มนี้ดีออก
ชอบร่มผู้หญิงเหรอ
ร่มในมือของท่านปัวช่างดูประณีตนัก
อ๋อ ได้มาจากท่านหญิงฝูเลอร์แต่เท้าสือเห็นพอดีบังเอิญจริง
ไม่เลย นี่เป็นทางผ่านเพื่อออกจากวังหากไม่เห็นคงแปลก
ก็จริง เป้าหมายเดียวกันย่อมพบกันในทางคับแคบ
ท่านล้อเล่นแล้ว ข้าน้อยขอตัวก่อน
ยากที่เขาจะเปิดเผยความรู้สึก คงจะเป็นเพราะร่มคันนี้
ท่านปัว ข้าว่าพวกเรา
ขอบคุณในความหวังดี ชายหญิงไม่ควรให้รับหรือนั่งรถไปคันเดียวกัน เชิญคุณหนูกลับไปก่อนเถิด